อันนี้คือต้นมะม่วงที่ปลูกไว้นะครับ เป็นมะม่วงแก้ว มาเดี๋ยวนี้ออกผลเยอะเลยนะครับ เรามาดูกัน ลูกนี้ โอ้ งามเต้ๆนะครับ ใหญ่ๆสวยๆก็บ้านนี้นิยมปลูกมะม่วงนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงแก้ว ให้ผลหลายๆแล้วครับ โอ้ บ้านนี้ลมแรงนะครับ เย็นสบายลมแรงหลายๆเดือนนี้ออกผลเยอะมากๆ มดแดงก็หลายนะครับ จะบอกว่าต้นนี้เล็กนิดเดียวนะครับ แต่ว่าออกผลดีมาก เดี๋ยวพาไปดูผลของมันกันนะครับ อันนี้ครับผม ลมแรงดีจัง ว้าว ลูกนี้ใหญ่มาก ต้นเล็กนิดเดียวแต่ว่า โอ้ ลูกนี้ ใหญ่จุงๆ ใหญ่จุงๆ มะม่วงแก้วบ้านนาวา ลูกนี้ใหญ่สะใจ มะม่วงแก้วบ้านนาวา ขอบคุณครับที่รับชม